สวัสดีครับอู่เจ้าโตลมลีครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับที่31ครับพฤษภาคมปี2568นะครับเวลาครับ 1 ทุ่มตรงนะครับ ก็เป็น EP จบนะครับสำหรับ เบนซ์นะ W212 นะครับที่มาจากจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับนะ ก็ ทำตั้งแต่เช้านะครับมืดเลยครับ นะก็หลายคันนะเราก็รออะไรนะก็ตัวสุดท้ายนะครับคือ O-ring นะครับ นะเทอร์โบนะครับ6ตัวนะ ชุดหนึ่งมีประมาณ6ตัวนะถึง7ตัวรวมท่อน้ำด้วยนะครับ เวลาเปลี่ยน ปั๊มน้ำนะครับนะส่วนมากจะต้องเปลี่ยน O-ring ชุดนี้ด้วยนะครับนะป้องกันการรั่ว leak นะของน้ำนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่อง ที่ตัวโข่งเทอร์โบนะครับ ก็เป็นสาระน่ารู้นะสำหรับข้อมูลยุโรปครับ นะคันนี้ก็มาเมื่อวานนะครับเราสั่งอะไรมาวันนี้เช้านะที่เรานั่งโต๊ะนะครับ ก็เปลี่ยนปั๊มน้ำครับเปลี่ยนแข้งเซนเซอร์นะหรือเซนเซอร์จุดระเบิดนะครับแล้วก็ O-ring 7ตัวนะ แล้วก็มีท่อกลับของน้ำมันเครื่องนะครับที่ถูกการงัดมาบิดเบี้ยวนะ เป็นท่อใต้เทอร์โบครับน้ำมันเครื่องไหลกลับลงแข้งนะ ท่องอนะตัวเป็นลูกตัว L ครับ นะเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ดูซากนะว่า หน้าตาที่เปลี่ยนเป็นอย่างไรนะขออภัยฮะ ภาพไม่ smooth นะ เดี๋ยวนะฮะล็อกกล้องนิดนึง ขออภัยครับนี่ฮะท่อตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะบิดเบี้ยวครับ เนื่องจากช่างล่าสุดนะเขางัดนะเขาไม่ถอดน็อต2ตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะถูกดึงออกมาได้เลยนะฮะ ดึงออกมาแล้วเวลาถอดมันก็จะไม่คดครับใส่ท่าไหนก็อยู่ท่านั้นแหละครับ นะเนี่ยฮะเบี้ยวฮะ นะเบี้ยวไม่เบี้ยวเปล่าครับด้านหลังนะโดนรอยงัดเต็มเลยครับเนี่ย งัดบี้ฮะเสียรูปไปแล้วครับนี่ฮะด้านนี้ก็บี้ครับ เห็นไหมครับ นะเปลี่ยนอย่างหนึ่งครับเขาคงเปลี่ยนปั๊มน้ำมาแหละครับ แล้วรีบนะ หรืออาจจะเข้าอู่ที่ไม่เคยถอดนะครับ นะก็อาจจะไม่ใช่ช่างเบนซ์นะหรือยังไงก็ไม่ทราบ จริงๆถ้าเกิดว่าคนเขาถอดบ่อยๆเขาจะรู้ครับทำจุดหนึ่งนะเปลี่ยนอะไรจุดหนึ่งแต่ต้องไม่ทำให้จุดอื่นเสียหายไปด้วย นะครับซึ่ง นี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องหาช่างเฉพาะทางนะครับ เขารู้วิธี ขันออกนะถอดออกใส่เข้านะเขาทำคือเขารู้จังหวะนะแล้วก็รู้ว่าชิ้นส่วนไหนควรทำอย่างไรนะนี่นะสำคัญนะ ก็สร้างอยู่นี่นะครับ ปั๊มน้ำครับ โนเนมนะไต้หวันอยู่นี่ครับ นะ หน้าแปลนนะคอห่านบนนะอยู่นี่ครับ กับ O-ring ด้านหลังตัวนี้นะครับ นะก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แข็งนะเซ็นเซอร์นะครับหรือ CKP นะหรือ เซ็นเซอร์จุดระเบิดนั่นเองนะครับนะที่ นับรอบของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นะ ก็เราเปลี่ยนไปได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะอันนี้สัญญาณขาดหายนะครับ นะได้รับสัญญาณขาดหายเป็นช่วงๆนะครับ รถยังมีอาการสะดุดนะครับ ในบางช่วงแล้วก็ไฟเครื่องโชว์นะหรือไฟ engine โชว์นะครับ โชว์ติดๆดับๆครับ พอวิ่งไปสักพักก็หายฮะวิ่งไปสักพักก็ขึ้นนะครับ ลูกค้าก็ยังไม่เคยเข้าที่ไหนนะครับ หลังจากซื้อรถจากเต็นท์มานะครับ ก็มาเข้าเรานะ แล้วก็เดี๋ยวฮะขออภัยเข้ามาที่หนึ่งแล้วนะแต่เป็นอู่ทั่วไปครับ นะเขาบอกว่าเติมน้ำมันออกเทนผิดอะไรทำนองเนี้ยครับ เขามีแท็บเล็ตนะเป็นเครื่องสแกนเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้เอาสตาร์เข้าไปจับนะก็โอเคนะครับตามที่ท่านเห็นเลยครับ นะเดี๋ยว ผมจะพาไปดู O-ring นะ7ตัวนะก็พอดีอยู่ด้านใน นะเดี๋ยวผมพาไปดู O-ring นะพอดีอยู่คนละที่กันแล้วครับ เอามานั่งคัดที่โต๊ะนะไฟมันสว่างก็เลยเนี่ย หายไปตัวครับนี่6ตัวครับ นะจริงๆเปลี่ยนทั้งหมด7ตัวนะ มันกระเด็นหายไปตัวครับ นะเรารีบมาทำกลางคืนด้วยนะครับ อันนี้ O-ring ท่อน้ำมันเครื่องนะ แรงดันน้ำมันเครื่องครับนะท่อที่มีน้ำมันเครื่องมาอัดที่ตัวโข่งเทอร์โบครับเพื่อเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับคือตัวสีเขียวนี่ครับ นะส่วนตัวนี้ก็คือท่อน้ำเข้าเทอร์โบนะ ทั้ง4ตัวนะครับท่อน้ำเข้าเทอร์โบ นะครับ อีกตัวหายไปครับตัวเขียวลูกกระเด็นไปไหนตัวหนึ่งนะแต่เปลี่ยนไปแล้วครับส่วนตัวนี้ท่อหลังปั๊มน้ำครับ มีหลังปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวนี้นั่นเอง นะก็ครบนะ ซากครบ นะโอเค เดี๋ยวเรา ออกไปจากห้องนะฮะ ผมมาดูที่ไฟนะเวลาเปลี่ยน O-ring นะครับมันจะชัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ในคลิปจบนะครับ EP 4นะสำหรับคันนี้ ตอนนี้กำลังจอดไล่น้ำอยู่ครับ นะแต่ก็กำลังจอดไล่น้ำอยู่ นะ ก็ลองวิ่งดูรอบนะครับประมาณ5 กิโล6 กิโลครับ ก็เดี๋ยวไล่น้ำอีกรอบนึงครับก็จะแจ้งลูกค้านะตอนนี้ลูกค้าอยู่โรบินสันลพบุรีนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปรับนะให้ไทเกอร์ไปรับนะครับ แล้วลูกค้าจะได้เดินทางไปกรุงเทพเลยนะเพราะจุดมุ่งหมายของ ลูกค้านะต้องไปกรุงเทพครับขับจากเพชรบูรณ์ไปกรุงเทพครับ แต่เพิ่นไฟโชว์นะครับ ก่อนนะจึงเลี้ยวมาที่จังหวัดลพบุรีก่อน นะเพื่อมาดู อาการแต่เพิ่นเจออาการน้ำรั่วน้ำ leak ด้วย ที่เจ้าของรถได้เติมน้ำมาบ่อยน้ำหายบ่อยด้วยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นก็เติมน้ำมาเรื่อยๆพอดีมาเห็นปัญหา แล้วเราต้องเบิกอะไหล่1 วันครับนะของแท้จึงต้องรอนะเพราะลูกค้ามาเมื่อวานครับช่วงบ่ายสอง วันนี้ เมื่อวานบ่ายสองใช่ไหมครับแล้วมาวันนี้ ก็เช้าเย็นๆนะโดยเฉลี่ยนะรอ O-ring ด้วยที่ช้าก็คือ O-ring 7ตัว นะครับส่วนปั๊มน้ำมาแต่เช้าแล้วครับ ตามกำหนดเสร็จไม่เกินบ่ายสองแล้วครับพูดง่ายปั๊มน้ำกับแท้งนะ เซ็นเซอร์นะครับก็มี O-ring ด้วยแล้วก็ระหว่างทางครับมีน็อต คอท่อไอเสียนะครับเขาควายที่ไม่ครบด้วย นะครับไม่ครบมาหนึ่งตัวนะเมื่อวานลืมแจ้ง วันนี้รีบถอดตอนมืดแล้ว แล้วก็เกลียวหลักน็อตไม่ดีด้วยตัวหนึ่งทำการตาร์ฟให้เรียบร้อยนะครับที่ฝาสูบ แล้วก็หาน็อต ที่เป็นรุ่นของมันเลยนะครับมาใส่ให้หนึ่งตัว นะครับก็ตัวที่ขาดหายไปอยู่ด้านล่างนะอยู่ด้านล่าง นะใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับคงไม่มีซากครับเพราะมันหาย เราหาน็อตมาเติมผมไม่ได้ถ่ายนะผมรีบประกอบ เดี๋ยวเป็นการเสียเวลานะ ก็แจ้งลูกค้าทราบแล้วนะครับ ก็สรุปว่าครบถ้วนนะจากน็อตที่ไขไม่แน่นมาหลายตัวแล้วก็ จากสภาพหลายๆด้านนะ สรุปว่าก็จบได้นะแล้วเดี๋ยวลูกค้าเดินทางไปกรุงเทพนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะ เราอัดน้ำเทสน้ำเรียบร้อยนะครับ ว่ามีรั่ว leak ไหมนะครับสรุปว่าไม่มีรั่ว leak นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนิดนึง E39 ครับที่มานะฮะ นี่ครับ ถอดแล้วนะที่สายพานขาดครับ นะจะได้ไม่ต้องถ่าย EP 2ครับ เหมาไปเลยครับเหมาไปเลยคลิปนี้แหละฮะนะนี่ครับ ถอดผู้เล่ปั๊มน้ำออกมาแล้วครับเนี่ย ดูเหมือนปั๊มน้ำก็เปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับเป็นของใหม่ เห็นไหมฮะเพราะสีมันใหม่มากส่วนอันนี้เสื้อสูบครับมันเก่าเห็นไหมฮะอันนี้ใหม่ท่านดูครับสายพานไปกระตุกจนเนี่ยฮะ ปั๊มน้ำคอนเลยครับเห็นไหมฮะไม่สามารถจะเดินหน้าต่อได้ฮะ หมุนไปน้ำก็หยดครับ นะเดี๋ยวหมุนไปสายพานก็เอียงอีกครับ นะครับ ทีเนี้ยผมอาจจะเข้าใจผิดตอนแรกว่าสายพานตัวเนี้ย มันทำไมมันถึงขาดครึ่งเสี้ยวนะครับเดี๋ยวผมดูที่โต๊ะก่อนอยู่ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูสายพานนิดหนึ่งนี่ครับซากเขาอยู่นี่ นี่ครับสายพานมันเหลืออยู่ครึ่งเดียว เนี่ยฮะตัวนี้ต้องมี ร่องมากกว่านี้ครับก็คือเส้นนี้ที่มันฉีกออกไป นะฮะเนี่ยมันประกบอยู่นะฉีกออกไป นะแล้วสายพานตัวนี้ก็ไปพัน นะครับพันทำให้สายพานเนี่ยคอมแอร์ตัวนี้เส้นสั้นเนี่ยครับหลุด นะแต่ไม่ขาดนะครับหลุด นะครับเดี๋ยวผมวางก่อนนะปึ๊บ เนี่ยครับเส้นนี้นะยังใช้การได้ดีอยู่ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับคอมแอร์เส้นสั้นด้านล่างนะ สรุปแล้วสายพานเส้นใหญ่ไปทำให้เส้นเล็กหลุดแค่นั้นเองแต่เราสงสัยว่า สายพานเส้นใหญ่ทำให้ปั๊มน้ำแตกลูกปืนปั๊มน้ำแตกผมคงสันนิษฐานผิดนะครับขออภัยนะ นี่ครับจากดูที่บุเล่นะ ขี้โคลนขี้ดินแดงอยู่เต็มเลยครับนั่นหมายความว่าน้ำมันร่วงเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว แล้วก็เจ้าของรถเติมน้ำมาตลอด นะครับนะก็คือสรุปสั้นๆครับ นะเดี๋ยวผมถ่าย EP 2ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งตอนอะไรมานะครับ สรุปครับ นะเป็นการถูไถฮะขับโดยที่ไม่คิดจะซ่อม นะครับเอาแค่มันวิ่งได้และเครื่องติด แล้วก็เติมน้ำเอานะอยากจะไปไหนก็ไป มันจะไปทำลายตัวอื่นก็ไม่ต้องสนนะครับก็คือตัวนี้ครับ มันคงคอนแล้วน้ำรั่วมานานแล้วมันแตก พอผู้เล่หน้าปั๊มน้ำมันเอียงได้ฮะเอียงได้เยอะแบบนี้ครับมันเลยกินสายพานครับ นะสายพานไม่สามารถทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยบิดตัวได้ฮะนะตอนแรกผมเข้าใจผิดนะรีบพูดไปหน่อย นะเพราะยังไม่ได้ถอดออกมาครับตอนนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับพอดีผมพะวงคันนู้นอยู่ฮะ แล้วก็ผมทำ211ด้วย นะทำหลายคันนะพูดง่ายผมเลยพะวงนะขออภัยเคสนี้ก็ดูต่อกันไปนะครับ นะตัวนี้มันคอนครับทำให้หนีศูนย์นะผู้เล่ปั๊มน้ำมันเบี้ยวครับเบี้ยวไปเบี้ยวมาสายพานคงขาดครับ แล้วก็ไปสะกิด สายพานคอมแอร์กระเด็นออกไป ลูกค้าก็แอร์ไม่เย็นวิ่งเข้าร้านประดับยนต์ นะครับสรุปร้านประดับยนต์ให้มาหาผม นะเพราะว่ารื้อไม่ได้ฮะมันรื้อเยอะ ถ้ารื้อได้ก็คง ทำไปเองแล้วล่ะครับ นะเพราะฉะนั้น แอร์ไม่เย็นก่อนนะเจ้าของรถจึงรู้ว่าอ๋อสายพานขาด ก็เข้าใจว่าสายพานไป ขาดไปเขี่ยสายพานแอร์ให้กระเด็นออกไป นะแต่ไม่ใช่ต้นเหตุต้นเหตุคือตัวนี้เนี่ยครับ นี่ครับ มันลดลุนนะมันแตกมาเป็นเวลานานแล้ว คงเป็นหลายเดือนนะครับอาการแบบนี้เนี่ยฮะแล้วบดใช้เพราะว่าดูตัวปั๊มสิครับยังใหม่เห็นไหมฮะสีบอลเลยฮะลองซูมดูนะครับ นะมันไม่มีลายสนิมเลยฮะเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน นะ แล้วผมถามว่าทำไมเพิ่งเปลี่ยนมานานทำไมมันถึงพังเร็วก็สั้นๆเลยครับ เติมน้ำเปล่าครับ นี่ฮะ ข้างในมีแต่สนิมครับนี่ฮะมีแต่สนิมแดงครับเนี่ย ท่านดูครับ เดี๋ยวส่องให้ดูฮะนี่ฮะ เห็นไหมข้างในมีแต่สนิมแดงครับ นะ น้ำเปล่าล้วนๆครับนะเพราะว่าน้ำเปล่าคุณสมบัติเขาจะไม่มีสารหล่อลื่น ทีนี้ซีลตรงปั๊มน้ำเนี่ยมันจะกันน้ำเนี่ยรั่วออกมาจากตัวปั๊มน้ำ นะครับแกนมันเป็นโลหะ โลหะหมุนอยู่บนซีล แล้วก็มีน้ำเป็นตัว หล่อไว้ โอเคโอเคไปรับลูกค้าโอเคเอาป้ายหน้าออกก่อนนะ เดี๋ยวไปรับลูกค้า โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาคุยต่อนะเคสนี้ เอาแค่สั้นๆบอกครับพอเข้าใจง่ายนะ เดี๋ยวเจอกลับรถอยู่เนี่ยครับ นะ สารหล่อเย็นจะไปช่วยหล่อลื่นซีลด้วยนะครับกับแกนปั๊มน้ำด้วยทำให้ยืดอายุครับ สมมุติว่าปั๊มน้ำมีกำหนด 60,000 กิโลนะฮะในของเทียบ OEM ของแท้ 100,000 โลนะครับแต่ก็ตัวละหลายพัน นะตัวละ 5-6 พันนะครับตัวนี้ของ BM ไม่ใช่ถูกๆนะครับ แต่ทุกวันนี้เราใส่แค่ตัวละพันกว่าบาทครับ 2,000 ครับเต็มที่ นะกิโลมันเลยสั้น ใส่ของ เกรดรองแล้ว ยังไปเติมน้ำเปล่าอีกครับ นะสุดท้ายครับ สั้นกว่าเดิม นะอะไรเว้ยมันก็สั้นอยู่แล้วครับอายุการใช้งานของมันนะ นี่ครับเกินไปแล้วนะรับลูกค้านะ สรุปว่าก็สั้นกว่าเดิมครับ นะเสียเงินแล้วครับก็เสียอีกเงินมีน้อยอยู่แล้วครับก็น้อยลงไปอีก นะเป็นเพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลแล้วก็ บางท่านก็พยายามจะบดไป นะอันนี้เป็นวิทยาทานนะเป็นความรู้ทั่วประเทศนะครับ ท่านไหนที่ ใช้แล้วคิดว่ามันจะช่วย สนองความต้องการของเรานะก็คิดผิดนะครับคุณต้องหาข้อมูลเยอะๆถ้าเกิดมันไม่สมบูรณ์จอดไว้บ้านดีกว่าครับไม่ต้องไปใช้ครับ ใช้ไปมันก็เสียเงินครับ นะมันลุกลามครับรถนะฮะมันไม่เอาไม่อยู่หรอกครับพอซ่อมตัวนี้ไป2 วันเดี๋ยวตัวอื่นก็เป็นอีกครับ พอขับไปอีก2 ชั่วโมงเอาตัวอื่นเป็นอีกแล้วครับ พอขับเดินทางไกลอีก200-300 โลเอาตัวอื่นเป็นอีกแล้วครับเสียเงินมันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเดินไม่เต็มสูบบ้างเดี๋ยวท่อน้ำรั่วบ้าง เดี๋ยวแอร์ไม่เย็นบ้าง เดี๋ยวเครื่องไม่มีกำลังบ้าง เดี๋ยวไฟเกียร์โชว์บ้าง เดี๋ยวน้ำรั่วบ้างเดี๋ยวหม้อน้ำรั่วบ้างเยอะแยะไปหมดครับนี่ฮะ เปลี่ยนหม้อน้ำมาใหม่ครับนี่ฮะ หม้อน้ำแผงใหม่ครับของวาริโอนี่ครับ ไม่นานนะเปลี่ยนมาไม่นานแน่นอนเพราะมันใหม่มาก เห็นไหมฮะ คีบเครื่องยังไม่ล้มเลยฮะฝุ่นยังไม่เกาะ เปลี่ยน หม้อน้ำรั่วก็เปลี่ยนหม้อน้ำ นะแต่ในระบบหล่อเย็นมันมีองค์ประกอบมากมายครับ นะมันมีทั้งหม้อน้ำครับ มีทั้งวาล์วน้ำครับ มีทั้งท่อน้ำครับมีท่อหลังเครื่องข้างเครื่องใต้เครื่องท่อแฝดปาท่องโก๋คู่นี้ครับ ปั๊มน้ำครับ เห็นไหมฮะ กระป๋องพักน้ำครับ นะสายเข้ากระป๋องพักน้ำครับทุกอย่างเป็นองค์ประกอบในระบบหล่อเย็นหมดครับ นะต้อง ดูแลเป็นระบบนะคุณทำระบบหล่อเย็นก็ยกทั้งระบบไปเลยครับ นะไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกครับคือไม่พร้อมจอด ถ้าไม่จอดมันจะทำให้เราเสียเงิน มากขึ้น นะเหมือนคนเมาฮะเดินก้าวหนึ่งแล้วก็ถอยหลัง2 ก้าวเดินก้าวแล้วก็ถอยหลัง2 ก้าวอย่างนี้ครับ นะซ่อมตัวนี้ครับใช้เกรดต่ำ พอขับไปได้2 เดือนครับ ตัวที่2โผล่ครับกระปุกร้าวครับ พอขับไปอีก3 เดือนครับท่อปิครับ พอขับไปอีกไม่กี่วันครับอ้าวปั๊มที่ซื้อมาของเกรดต่ำเสียซ้ำอีกแล้วครับ วนอยู่นี่ฮะ การซ่อมไม่ไปข้างหน้าทันที นะรถมี20รายการครับแทนที่คุณจะเดิน1 ถึง 20ไปเรื่อยๆโดยใช้อะไหล่ที่มีคุณภาพแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆเปลี่ยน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  กลับเปลี่ยนตัวที่3พอ ขับไปอีกเปลี่ยนตัวที่4อ้าวตัวที่1กลับมาเสียอีกแล้ว นะที่ผมบอกเขาเหมือนคนเมาฮะเดินเดินหน้าก้าวหนึ่งถอยหลัง2 ก้าวครับ เนี่ยเหมือนกันเลยฮะอาการเดียวกันนี่ฮะดู น้ำเยอะเลย เห็นไหมฮะ รอยคราบสนิมคราบที่น้ำมันไหลมาตั้งนานแล้วมันฝังตัวอยู่แสดงว่าหลายเดือน มันไม่ใช่เพิ่งแตกเมื่อ2 ชั่วโมงนี้นะครับอาการแบบนี้ เนี่ยมันกระเด็นไปหมดเลยครับ แล้วข้างล่างก็เปียกไปด้วยน้ำมันเครื่องครับ เปียกทั้งหมดนะเนี่ยน้ำมัน power ก็รั่วเยอะกระป๋อง power ก็รั่ว นะแล้วท่อนี่ก็ปุกเก่ามากครับ แล้วท่อนี่ก็ต่อแล้วต่ออีกครับเอาข้อต่อท่อประปามาใส่ครับเนี่ย ท่อหางปลาไหลของประปาแหละครับเนี่ยซื้อวัสดุก่อสร้างนะเนี่ย เห็น ไม่ได้นะ E39 เขานะคุณยังไม่รู้ประวัติเขามั้ง นะลองไป search ดูครับเป็นรถ ซีดานนะครับที่ เยอรมันก็มีความภูมิใจนะในรุ่นนี้เพราะใน segment เดียวกันในปีเดียวกัน มันคือรถที่ขับดีที่สุดในโลกครับมันได้รับรางวัลนะเป็นรถที่ขับดีที่สุดในโลกครับ ลองไปหาข้อมูลดูนะ E39 ครับ ไม่ใช่ E34 นะ E39 ครับเป็นรถซีดานที่ขับดีที่สุดนะ ในโลกนะครับได้รับรางวัลนะครับหมายความว่าระบบการขับเคลื่อนอัตราเร่งนุ่มนวลช่วงล่างนุ่มหนึบไม่กระด้างวิ่งเดินทางไกล วิ่งในทางยาวๆรู้สึกสบาย นะสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกก็ ในระดับหนึ่งในปีของเขาเขาจึงได้รับรางวัลครับ นะครับ นะทีนี้ ผมพูดถึงรถมือสองที่บรรดาผู้ขายอิสระออกมาขายทำตลาดกันนะยืนไม่ต้องซ่อมอะไรเลยเก็บมาดีแล้วเจ้าของรักรถ นะทำเขาเก็บสีมาแล้วใส่แม็กมาราคาหลายหมื่นแล้วแม็กชุดละเป็นแสนมีเครื่องเสียงให้ด้วย นะครับเรามาถึงขับใช้ได้เลยครับราคาไม่แพง โปรโมทโฆษณาครับ แต่ทุกคนไม่เคยพูดเรื่องเครื่องกับเกียร์เลยครับ เพราะว่ามันไปอัดฉีดครับแล้วมันไปเคลือบน้ำยาครับ พอเวลาคนมาซื้อก็โอ้โหคิดว่าโอ้ยสีสวยข้างในเขาสปาเบาะมาเรียบร้อยก็คิดว่าจบ ที่ไหนได้รับรถไปไม่นานครับ ซ่อมกระท่อนกระแท่นตลอดเวลาอันนี้ก็เจอเยอะนะเคสแบบนี้ นะจะมีน้อยเคสมากที่ฟุกๆฮะ นะแล้วมันบอกดีมันก็ดีจริงๆเลย2 ปีนู่นนะไม่ซ่อมเลยพอเข้าปีที่3นั้นนะซ่อมหนักเลยครับ นะฮะ ก็อันนั้นก็ถือว่ายังพอได้นะเพราะได้ใช้ล่วงหน้าไปก่อน2 ปีแล้วมาซ่อมมาปีที่3ก็ถือว่าราคาขนาดนี้มือสองก็ถือว่าคุ้มนะสุดคุ้ม แต่ไม่ใช่ซื้อมา3 เดือนนะ หรือบางคนซื้อมาเดือนเดียวเนี่ยซ่อมกระท่อนกระแท่นรถอยู่แต่กระอู่ ท่านดูดิฮะว่ามันเป็นเงินทั้งนั้นเลยฮะเครื่องใหญ่นะ6 สูบ นะใช้เงินทั้งนั้นแหละครับ มันสตาร์ทเมื่อไหร่มันทำงานเมื่อไหร่เครื่องยนต์หมุนเมื่อไหร่ความสึกหรอเกิดขึ้นเมื่อนั้น ความเสื่อมมาเมื่อนั้นทุกอย่างเป็นพลาสติกหมดครับ และทุกอย่างมีกำหนดหมด เพราะฉะนั้นเรียนรู้ไปนะครับกับช่องอภิชัยนะครับช่างปืนลพบุรีนะครับ โอเคนะครับ EP 4ครับสำหรับ W212 นะก็เดี๋ยวคันนี้เราขยับคันนี้หน่อยนะปกตู้นะ ส่วนคันนู้นนะพรุ่งนี้เริ่มนะ T5 ของ อุดรธานีนะพรุ่งนี้เริ่มครับ นะ คันนี้ก็พรุ่งนี้เริ่มครับ ส่วนคันนี้ก็เดี๋ยววันจันทร์นะสั่งอะไร สั่งวันจันทร์นะ ก็ไหลอะน่าจะมาอังคารพุธแหละครับคันนี้นะ สุพรรณบุรีครับ E60 ส่วนคันนี้นะมาใหม่นะเดี๋ยวผมถ่ายอีกคลิปหนึ่งโอเคนะครับ นะก็คงจบคลิปแล้วครับสำหรับ EP 4นะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของรถมาแล้วนะครับขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ